Do you believe in werewolves? I believe that a man lost in the mazes of his mind may imagine that he's anything.
ในยุคแรกเริ่มของการสร้างหนังมอนสเตอร์ Universal Pictures ถือเป็นผู้นำวิวัฒนาการแห่งความสยองเหนือกาลเวลา นำหลากตำนานพื้นเมือง เรื่องราวเขย่าวขวัญ มาสร้างเป็นหนังอสุรกายชวนขวัญผวา ที่ต่อมากลายเป็นมรดกชิ้นสำคัญแห่งโลกภาพยนตร์ นำทีมโดย Big Three อย่าง Dracula Frankenstein และ The Wolfman ตำนานของอสูรกายที่ซุกซ่อนอยู่ภายในของมนุษย์หมาป่า ไลแคนโทพี ถูกจารึกอยู่ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์มาอย่างยาวนาน มีหลักฐานย้อนกลับไปกว่า สองพันหนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาล ถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่นในหมู่ชาวตะวันตก ตำนานของมนุษย์ต้องสาปกลางวันเป็นคน ตกดึกในคืนพระจันทร์เต็มดวง จะกลายร่างเป็นหมาป่า ออกขย่ำผู้คน ส่งต่อคำสาปไม่มีที่สิ้นสุด ความเชื่อที่หลอกหลอนผู้คนในยุโรป ช่วงศตวรรษที่ สิบหก และ สิบเจ็ด จนเกิดการออกล่ามนุษย์หมาป่า Werewolf Trials ช่วงเวลาเดียวกันกับตอนที่คนคลั่งศาสนา ออกล่าแม่มด
You've been preying on his gullibility with your witches' tales.
You don't believe the witches' tales, do you?
ในสื่อบันเทิง มนุษย์หมาป่า มีบทบาทครั้งแรกในนิยาย Dracula จากปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ของบรามสโตเกอร์ ก่อนมีบทบาทบนจอภาพยนตร์กับ Werewolf of London แต่ผลงานที่ทำให้ตัวละครนี้ขึ้นหิ้งคลาสสิก ต้องยกให้ The Wolfman ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ภาพยนตร์จากจินตนาการของผู้กำกับจอร์จ วากเนอร์ และบทภาพยนตร์ของเคิร์ส ยอตแม็ก ที่กลายเป็นดั่งคัมภีร์แก่นักสร้างหนังในยุคต่อๆมา โดยเฉพาะการสร้างกฎเกณฑ์ทั้งการแพร่เชื้อจากการถูกกัดหรือถูกข่วน ก่อนเข้าสู่ขั้นตอนการกลายร่างในคืนพระจันทร์เต็มดวง
Whoever is bitten by a werewolf and lives becomes a werewolf himself.
หรือแม้แต่จุดอ่อนอย่างการแพ้อาวุธที่ทำจากเงิน ทั้งหมดทั้งมวลล้วนเริ่มต้นจากภาพยนตร์เรื่องนี้
A werewolf can be killed only with a silver bullet or a silver knife or a stick with a silver handle.
แม้เวลาจะผันผ่าน แต่ความน่าหลงใหลของมนุษย์หมาป่า ก็ไม่เคยเสื่อมคลายหายไปไหน กลายพันธุ์เป็นภาพยนตร์หลากหลายฉบับ หลากหลายสายพันธุ์ ทั้งในรูปแบบหนังระทึกขวัญ The Howling หนัง Body Horror An American Werewolf in London หนังตลกสุดฮา Teen Wolf หรือแม้แต่หนังวัยรุ่นวุ่นรัก The Twilight Saga สำหรับ Universal เอง พวกเขาก็พยายามสาดแสงจันทร์ปลุกชีพมนุษย์หมาป่าขึ้นมาอยู่หลายครั้ง ตั้งแต่หนังนักล่ารวมมิตรอสุรกาย อัดแน่นด้วยความบันเทิง Van Helsing รีเมคสุดตระการตาที่คละคลุ้งด้วยความโกธิก และฉากการกลายร่างที่น่าจดจำ The Wolfman ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าสองผลงานที่เราว่ามานี้ล้วนเป็นหนังที่ขาดทุนตอนฉายโรง แต่นั่นก็ไม่หนักเท่าเมกะโปรเจกต์ยักษ์ล้มแห่งยุค Dark Universe
To a new world of gods and monsters.
ความล้มเหลวจากการสร้างหนังอสุรกายทุนสูง กลายเป็นบทเรียนเตือนใจให้ Universal ทำความเข้าใจใหม่ ว่าเสน่ห์ที่แท้จริงของหนังแนวนี้ อาจไม่ใช่ความอลังการ หากแต่เป็นเรื่องราวโศกนาฏกรรม และความสยดสยองของมนุษย์ที่กำลังจะสูญเสียความเป็นคน สตูดิโอเลยหันไปหา Blumhouse โปรดักชันที่ขึ้นชื่อด้านความสยอง จากผลงานอย่าง Get Out Split และ The Black Phone ยื่นสิทธิ์ในการตีความหมายอสุรกายในตำนาน สู่ความสยองร่วมสมัย เน้นไปทางสมจริง
Are you okay?
Someone's sitting in that chair.
ประเดิมด้วยมนุษย์ล่องหน The Invisible Man ในปี สองพันยี่สิบ ผลงานที่สลัดความเป็นแฟนตาซีออกไป แล้วแทนที่ด้วยเทคโนโลยีและความหวาดระแวง
Surprise.
ผู้กำกับ Leigh Whannell เลือกบอกเล่าความน่ากลัวของอสุรกายในตำนาน ผ่านสายตาของเหยื่อ ผู้ต้องรับมือกับภัยร้ายที่มองไม่เห็น ดันจุดแข็งของความเป็น Elevated Horror หนังสยองสะท้อนสังคม มอบพื้นที่ให้ผู้ชมได้ตีความ รวมถึงพิจารณา ถึงความโหดร้ายที่ซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์
He was a sociopath, completely in control of everything.
ความสำเร็จเข้าขั้นปรากฏการณ์ของ The Invisible Man กลายเป็นประตูเบิกทางให้ Leigh Whannell ใช้คอนเซปต์เรียบง่ายแต่ได้สยอง มอบจินตนาการใหม่อันน่าขนลุก แก่มนุษย์หมาป่า เรื่องราวของเบรก ชายผู้เคยวิ่งหนีจากอดีตอันโหดร้าย แต่ต้องกลับไปยังบ้านเกิดใจกลางป่าลึก ในทางใต้ของรัฐโอเรกอน หลังการหายตัวไปอย่างลึกลับของผู้เป็นพ่อ
Are you okay? Hey, we gotta get out of this thing.
แต่แล้วระหว่างทาง เขาและครอบครัวกลับถูกโจมตีโดยบางสิ่ง หนึ่งคืนโหดของหนึ่งครอบครัวที่ติดอยู่ท่ามกลางสถานการณ์คับขัน ไร้คนช่วย
Hello? Can anyone hear me? Hello?
หนำซ้ำคนเป็นพ่อก็เริ่มส่อแววว่าติดเชื้อร้ายที่ไร้หนทางเยียวยา
I think my husband was infected.
จะทำอย่างไร หากคนที่คุณรักกลายเป็นบางสิ่ง
What's wrong with Daddy?
When I was trying to come up with a new angle for the Wolfman story, I thought about werewolf movies and I knew I wanted to give audiences something new to experience.
การตีความใหม่มนุษย์หมาป่าของ Leigh Whannell นำประสบการณ์สูญเสียเพื่อนสนิทจากโรคร้าย ที่ค่อยๆกัดกินผู้ป่วยอย่างช้าๆ เปลี่ยนจากคำสาปคนหอน เป็นเชื้อร้ายสายพันธุ์หลอน
This film is my tribute to the eighties movies I loved growing up.
แรงบันดาลใจจากหนัง body horror ยุค แปดสิบ เล่นกับความน่ากลัวของมนุษย์ที่ค่อยๆสูญเสียความเป็นคน อย่าง The Thing ของจอห์นคาร์เพนเตอร์ The Fly ของเดวิดโคเนนเบิร์ก หนังฉบับนี้จะโชว์ขั้นตอนการกลายร่างแบบ slow burn ค่อยๆเป็นค่อยๆตาย แบ่งขั้นตอนการกลายร่างออกเป็น เจ็ด ขั้น ไล่ระดับการแสดงสุดคลั่งดังสัตว์ป่าของคริสโตเฟอร์แอบบอตนักแสดงชายฝีมือไม่ธรรมดา จากหนังสลับร่างซ่อนคน Possessor และบทบาทสุดวิปลาสใน Poor Things เขาต้องทำให้คนดูเชื่อว่าในไม่ช้า บางสิ่งที่เกินควบคุมกำลังเบียดเสียดออกมา
What's wrong with Daddy?
He got sick.
What is happening to me?
I felt that the best way to approach it was more practically. I needed it to exist as if it was happening right in front of you.
ไม่เน้น ซี จี ไอ ใส่เต็มเอฟเฟกต์ของจริง คุณจะไม่เชื่อสายตากับงานเมคอัพสุดประณีตของเจนโอเคนจากซีรีส์ผีอมตะ Ash versus Evil Dead และอาร์เจนทิวเทน มือดีด้านการสร้างสรรค์อสูรกายจาก Pan's Labyrinth และฝูงซอมบี้ของ World War Z แปลงโฉมคนเป็นให้กลายเป็นคนหอน โดยดีไซน์ของมนุษย์หมาป่าสายพันธุ์ใหม่ จะมีรากฐานพัฒนามาจากดีไซน์ดั้งเดิมของหนังปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด แต่ปรับปรุงใหม่ให้มีความสมจริงกว่าครั้งไหนๆ
When Chris got out of his makeup trailer for the first time and I saw him, I was completely speechless.
Please, Dad, you're scaring me! Creepy and absolutely crazy.
I've never seen anything like this.
จูเลีย การ์เนอร์ นักแสดงสาวมากฝีมือจากซีรีส์โอซาร์กจับมือมาทิลดาเฟิร์สนักแสดงเด็กน่าจับตาจาก Subservience รับบทเป็นสองแม่ลูกที่ต้องเผชิญหน้ากับปีศาจร้ายในร่างของคนที่พวกเธอรัก
Are we gonna die?
No, it's my job to protect you.
หนังจะนำเสนอสองมุมมองที่แตกต่าง ผ่าน Wolf Vision มุมมองหมาป่า คอนเซ็ปต์ที่จะสร้างประสบการณ์แปลกใหม่ ให้ผู้ชมได้ลองเป็นมนุษย์หมาป่า วิสัยทัศน์ของเซฟานดัชชิโอ ผู้กำกับภาพสายแหวกเบื้องหลังงาน visual สุดแปลกตาจาก Upgrade และงานภาพชวนอึดอัดของ The Invisible Man ใช้ศาสตร์แห่งแสงสีเสียง พาผู้ชมตัดสลับไปมาระหว่างโลกคนเป็นกับโลกของอสูรกาย ที่แม้คนรักจะยืนอยู่ตรงหน้า แต่ไม่อาจเข้าใจกันได้อีกต่อไป
Can you understand me? You're scaring me.
Back up! Please, Daddy, please. Please stop! Hurry, Mommy is coming.
ดูหนังสุดคุ้มที่ เอ เอส เอฟ กับบัตรสมาชิก เอ เอส เอฟ Plus สมัครฟรี รับทันทีตั้งแต่ Plus แรก reward เยอะ ยิ่งดู ยิ่งได้ นักเรียนนักศึกษา Plus Pack เพิ่ม ดูหนังเริ่มต้นเพียง หกสิบเก้า บาท พวกเรา Plus แล้ว คุณ Plus ยัง รีบมาดูกันที่ เอ เอส เอฟ โปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า หนังมนุษย์หมาป่าเรื่องไหน คือที่สุดของคุณ ถ้าคุณรักหนังสยอง ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง เห่าหอนกว่าใคร ที่เดียวที่ จอดอ Just do it พิมพ์จะลีดภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย